ลองกองเป็นอีกผลไม้ชนิดหนึ่งที่ปลูกได้ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีให้ผลดกดีด้วย นักวิชาการเกษตรสำนักงานเกษตรจังหวัดอุดรธานีเปิดเผยว่าลองกองเป็นอีกผลไม้ชนิดหนึ่งที่สามารถปลูกได้ในจังหวัดอุดรธานีนอกเหนือจากเงาะและทุเรียน ที่อำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีเกษตรกรรายหนึ่งที่ปรับเปลี่ยนพื้นที่การปลูกไม้ผลมาทดแทนการปลูกพืชแบบดั้งเดิม ผลผลิตที่ได้มีคุณภาพแถมรสชาติอร่อยไม่แพ้ภูมิภาคอื่นๆสวนลองกองของนายบุญเลี้ยงดีลุนชัยหมู่ที่ 8 ตำบลบ้านก้องอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีปีนี้ให้ผลเป็นที่น่าพอใจ นักท่องเที่ยวที่ไปชมสวนถึงกับอึ้งเพราะภาพที่เห็นคือต้นลองกองขนาดใหญ่สูงประมาณ 2-3 เมตรผลดกเต็มต้นบางลูกใหญ่มากเจ้าของสวนบอกชิมได้ตามใจชอบครับรสชาติอร่อยเนื้อแน่นถูกใจคนชิมเลยล่ะ นายบุญเลี้ยงดีลุนชัยเจ้าของสวนเล่าว่าตนเองกับภรรยาและลูกสาวปลูกลองกองพันตันหยงมัดจำนวน50กว่าต้นเมื่อ 16-17 ปีที่แล้วซึ่งตั้งแต่ออกผลมาก็เป็นผลตลอดทุกปีบางปีก็ดกมากบ้างบางปีก็ดกน้อยแล้วแต่สภาพดินฟ้าอากาศและการดูแลปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่ให้ผลดี สำหรับการตลาดวางจำหน่ายหน้าสวนและภายในหมู่บ้านกิโลกรัมละ 30-40 บาทและบางส่วนนำไปจำหน่ายที่ตลาดตัวอำเภอนายูง นอกเหนือจากนั้นมีคนมารับซื้อเพื่อไปขายต่อนอกจากนี้ลูกสาวยังเปิดเพจโพสต์ขายทางออนไลน์อีกด้วยทำให้เป็นที่รู้จักและสั่งซื้อเป็นจำนวนมากนอกจากลองกองที่เป็นรายได้หลักของสวนแล้วนายบุญเลี้ยงดีลุนชัยยังกล่าวว่าตนเองได้ปลูกไม้ผลชนิดอื่นๆควบคู่ไปด้วยเช่นมะขามหวานมังคุดลูกท้อรวมถึงนาข้าวซึ่งพื้นที่ในการปลูกของตนเองมีทั้งหมด30ไร่ นายบุญเลี้ยงกล่าวเพิ่มเติมว่าสำนักงานเกษตรอำเภอนายูงจัดส่งเจ้าหน้าที่มาให้คำแนะนำอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคศัตรูพืชเช่นเชื้อราแมลงวันทองศัตรูตัวร้ายของผลไม้เพื่อให้ผลผลิตที่ออกมามีคุณภาพสอดคล้องกับความต้องการของตลาด กิติพงษ์ถวายชัย สวท.อุดรธานีรายงานครับ